อ่ะก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็เข้าไปอยู่กันในช่วงวัยรุ่นแกะกล่องกันอีกแล้วนะเป็นช่วงที่ผมเนี่ยจะมาแกะกล่องของพัสดุที่ผมสั่งไปให้ดูกันนะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโมเดลรถหนึ่งต่อหกสิบสี่นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยมีมาทั้งหมดสามกล่องนะเป็นกล่องเล็กสองกล่องแล้วก็กล่องใหญ่อีกกล่องนึงจริงๆก็ไม่ใหญ่มากนะกล่องนี้กล่องประมาณกลางๆนะครับ อ่ามาเรามาเริ่มแกะกันตั้งแต่กล่องเล็กก่อนเลยแล้วกันนะกล่องเล็กคิดว่าน่าจะเป็นกล่องละคันกล่องใหญ่นี่น่าจะหลายคันหน่อยเอามาเริ่มที่กล่องเล็กกล่องนี้ก่อนแล้วกันนะซึ่งกล่องนี้ก็มีความบวมๆนิดนึงนะไม่รู้ว่ายัด bubble มาเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันบวมออกมาอีกฝั่งหนึ่งเลยเห็นปะ กล่องอ้ามาอย่างนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นอะไรด้านในนะครับซึ่งก็ปกตินะเวลาผมสั่งอะไรไปเนี่ยผมก็จะจำไม่ค่อยได้นะเพราะว่าสั่งไปเยอะมากไม่รู้ว่ากล่องนี้จะมีรถอะไรอยู่ด้านในเปิดออกมาแกะยากมากเหมือนเขาพันเทปหลายชั้นมากเลยนะโอ้ น่าสนใจเลยครับ คันนี้โอ้โหของแพงด้วยเป็นโมเดลรถจากแบรนด์ Mini จี ที นะ เดี๋ยวต้องแกะ bubble ออกมาก่อน ชึบอ่า นี่ครับผมวันนี้เป็นรถจากแบรนด์ Mini จี ที Mini จี ที นี่ก็จะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างพรีเมียมนิดหนึ่งนะรายละเอียดตัวรถมันจะค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อันนี้เป็น Mini จี ที Kaido House ด้วยนะ Kaido House ก็คือมันจะมาพร้อมกับชุดแต่งที่มันดูอลังการเวอร์ๆนิดนึงนะครับชุดโป่งชุดอะไรที่มันดูอลังการซึ่งคันนี้เนี่ยจะเป็นรถอ่านิสสัน Fairlady Z เอช เค เอส วี หนึ่ง ด้วยก็คือจะเป็นลาย เอช เค เอส ด้วยนะมีชุดแต่งที่แบบออกแบบโดย Kaido House ไม่พอนะคาดด้วยลาย เอช เค เอส ด้วยนะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้แกะกล่องนี้ให้ดูนะจะให้ดูแค่นอกกล่องอย่างเดียวแล้วกันเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวรถจริงๆให้ดูแล้วกันเนาะเออ คือจริงๆผมยังไม่อยากแกะกล่องอะนะเอออยากจะเก็บทั้งกล่องแบบนี้ก่อนดูนอกกล่องก่อนแล้วกันนะนี่ดูหน้าตากล่องครับผมสวยมากเลยนะคือด้วยความที่รถคันนี้มันเป็นลาย เอช เค เอส นะครับตัวกล่องมันก็จะเป็นลาย เอช เค เอส ด้วยเป็นสีลายๆกราฟิกแบบนี้นะมีโลโก้ เอช เค เอส ด้วยนะ เอช เค เอส Super Oil แล้วก็มี Kaido House ด้านล่างตรงนี้นะ กล่องสวยมากแค่กล่องก็สวยแล้วอะเออจริงๆผมก็อยากจะทำแบบเป็นคลิปแกะกล่องพวกโมเดล Mini จี ที ให้ดูนะว่าจะทำเป็นคลิป short อยู่ว่าจะทำแต่ว่าไม่ได้ทำสักทีหนึ่งนะเดี๋ยวว่างๆจะมาทำนะครับแต่ก็ไม่ว่างสักทีเนาะเออก็ฝากติดตามมาด้วยนะในอนาคตน่าจะมีโอเคประมาณนี้แล้วกันนะกล่องแรกให้ดูแค่นี้ไปดูกล่องต่อไปเลยดีกว่านะเป็นกล่องเล็กเหมือนกันอันนี้ค่อนข้างเบานะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในจะเป็นโมเดลรถอะไรนะ เปิดออกมาชึบ เจอกับเอ่อห่อกระดาษกันกระแทกเอาออกไปก่อนนี่ตัวรถอยู่นี่นะอันนี้จะเป็นรถนอกแพ็คเดี๋ยวเรามาแกะ bubble กันนะว่าด้านในจะเป็นรถอะไรนะ เปิดออกมาโอ้ เห็นหัวรถเลยครับอันนี้เป็น Lamborghini ครับผม Lamborghini Reventon นะฮะอ่าเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูชัดๆนะครับ อันนี้เป็นรถมือสองเนาะเป็นนอกแพ็คนี่เป็น Lamborghini Reventon จากแบรนด์ Hot Wheels นะครับไม่ใช่ Hot Wheels แบบแพ็คฟ้า Basic Car ไก่กาธรรมดานะครับอันนี้เป็นแพ็ค Speed Machine ด้วยนะดูจากล้อแบบนี้เขาเรียกว่าล้อ speed นะล้อแบบนี้เนี่ยจะได้มาจากแพ็คที่เป็นแบบ Speed Machine เท่านั้นนะครับซึ่งมันราคาค่อนข้างสูงเลยแหละถ้าเป็นแบบในแพ็คแต่นี้ผมได้ราคานอกแพ็คมาถูกมากนะครับไม่กี่ร้อยเองแล้วดูสภาพรถคือแบบ โอ้โหใหม่กริบอะ สวยมากนะครับเหมือนจะแทบไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับดูดิ เออดูสีรถนะสวยมากเป็นสีน้ำเงินนะตัดลายขาวนะครับ โอ้โห ยังสวยอยู่เลย ได้ล้อ speed ด้วยเนาะซึ่งล้อ speed แบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าหากันง่ายๆนะครับ จริงๆแพ็ค Speed Machine มันก็เลิกผลิตไปแล้วนะครับ แต่ว่ามันเพิ่งกลับมาผลิตใหม่เมื่อไม่นานมานี้เองนะ ออกมาแค่ ห้า คันที่ออกมาผลิตใหม่ และหลังจากนั้นก็ไม่ออกมาอีกแล้วนะ <laughs> ที่ออกมา ห้า คันใหม่นี้ก็เหมือนคนก็ไม่ค่อยเล่นกันด้วยนะ ส่วนคันนี้เนี่ยไม่ใช่คันที่ออกมาใหม่นะ เป็นคันที่ออกมานานแล้วนะจริงๆคันนี้ค่อนข้างหายากเลย Reventon Speed Machine แบบนี้นะ เออ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น ตามกลุ่มตามไลน์นี้ก็ไม่ค่อยเห็นเอามาขายกันนะคันนี้ ผมไปเจอคันนี้มาราคาไม่แพงมากก็เลยจัดมานะครับรายละเอียดยังสวยอยู่เลยดูดิ โอ้โห ดูลายอะดูสีครับ โอ้โห สียังเงาแวบอยู่เลยนะ แทบไม่มีตำหนิเลยนะเท่าที่ผมดูนะครับ อืม สวยมาก โอเค เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องนี้มาหนึ่งคันเนาะ ไปดูกล่องต่อไปกันเลย กล่องต่อไปจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่เป็นกล่องแบบไซส์กลางนะ มาเปิดกันเลย อันนี้เนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็น Hot Wheels Basic Car ที่ผมสั่งไปนะ มันจะมาหลายคันแบบนี้แหละ ส่วนใหญ่กล่องใหญ่ๆเนี่ยจะเป็น Hot Wheels Basic Car ที่ผมสั่งทีละหลายคันเนาะ ราคามันไม่ได้แพงมากนะ ก็เลยสั่งทีละเยอะหน่อยนะครับ อืม เปิดขึ้นมา นั่นเป็น Hot Wheels Basic Car จริงด้วยครับ เห็นไหมเป็นแพ็คฟ้า เอามาจากกล่องนิดนึง เดี๋ยวผมแกะ bubble ก่อนแล้วกันนะ จะได้ดูรถกันชัดๆ โอเค เปิดออกมา อู้ มีหลายคันมากนะ รู้สึกว่าจะมีคันหนึ่งที่ไม่ใช่เป็นแพ็ค Basic ด้วยนะ เป็นซีรีส์อะไรไม่รู้เหมือนกันนะ จำชื่อไม่ได้ เป็นแพ็คสีดำอันนี้นะเออ น่าสนใจเลย และที่เหลือก็เป็น Basic Car ทั่วไปนะของ Hot Wheels มา เดี๋ยวเรามาดูกันทีละคันเลยแล้วกันนะ เริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะ นี่ คันนี้เป็น Pagani Utopia นะครับ เป็น Pagani รุ่นใหม่นะครับ ที่ Pagani เนี่ยเปิดตัวมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะ ผมไม่แน่ใจว่าเปิดตัวมาถึงปีหรือยังนะสำหรับรุ่นนี้ แต่ว่าเป็นรุ่นใหม่เลยนะของทาง Pagani ซึ่ง Hot Wheels ก็ทำออกมาแล้วนะ เป็นโมเดล Hot Wheels ก็เป็นสีเดียวกับตอนที่ Pagani เปิดตัวเลยนะ สีตัวนี้ มันรู้สึกว่าเขาจะอยากจะให้มันอารมณ์คลาสสิกคลาสสิกเนาะ สีมันก็เลยเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะว่าสีแบบนี้เรียกว่าสีอะไรเนาะ เออ นี่ดูรายละเอียดนะ Hot Wheels ก็ทำรายละเอียดมาค่อนข้างโอเคนะครับ ด้านหน้าเนี่ย Hot Wheels ทำการลงสีไฟหน้ามาให้ด้วยนะสวยเลยเห็นไหม เออ ส่วนด้านหลังนะ Hot Wheels เนี่ยไม่ได้ทำสีไฟหลังมานะ ก็จะโล้นๆนิดนึงนะตรงนี้ ส่วนตรงกลางก็เป็นท่อเสียนะ สีท่อเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ Pagani เนาะ อืม ตัวล้อเป็นสีเงินนะ สีแบบสีโครมเลยนะครับ เงาแวบเลย สวยมากนะ คันนี้ดีไซน์สวยอยู่แล้วนะ Pagani นี่ทำรถออกมากี่รุ่นกี่รุ่นก็คือสวยทุกรุ่นเลยนะครับ อืม เป็นแบรนด์ hypercar ที่ผมชอบมากๆเลย สวยทุกรุ่นจริงเป็นประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวไปดูคันต่อไป คันต่อไปนี่เป็นคันนี้ดีกว่า คันนี้คือ Koenigsegg Jesko สีม่วงนะครับ ซึ่งจริงๆ Hot Wheels ก็ทำ Koenigsegg Jesko ออกมาหลายคันและหลายสีแล้ว อันนี้จะเป็นสีล่าสุดที่ออกมานะ จะเป็นสีแบบม่วงแบบม่วงเข้มเลยนะ อารมณ์จะค่อนข้างดุหน่อย ตัวล้อเป็นสีดำนะครับ ก็เสริมความดุเข้าไปได้อีกนะ คือสีม่วงมันก็ดูดุๆอยู่แล้วนะ พอใส่ล้อสีดำเข้าไปอีก มันโอ้โหดูโคตรดุเลยนะครับ ดูแบบทะมึนทะมึนโหดๆ feeling มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เออนี่ดู detail ต่างๆครับผม โอ้โห สีเงาสวยมากนะครับ นี่อันนี้เป็นด้านหลังนะครับ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ที่ค่อนข้างใหญ่เลย มีการลงสีส่วนของปลายท่อมาให้ด้วยนะ สีเงินตรงนี้เนาะ แต่ว่าส่วนของไฟท้ายเนี่ยไม่ได้ลงสีมานะ จะล้นๆนิดนึง ส่วนด้านหน้าก็มีการลงสีไฟหน้ามานะครับ ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นชัดหรือเปล่า นี่เห็นไหม ไฟหน้าค่อนข้างเล็กนะ อาจจะมองลำบากนิดนึง เออ โดยรวมคันนี้สวยนะ เออ feeling มันจะออกแบบมืดๆทะมึนทะมึนดุดุดีนะ สีม่วงแบบนี้ แล้วก็ใส่คู่กับล้อสีดำโคตรเฟี้ยวนะครับ โอเค ไปดูคันต่อไป มาดูคันนี้บ้างดีกว่านะ อันนี้ไม่ใช่ Hot Wheels Basic Car นะ ไม่ใช่แพ็คฟ้า ผมจำชื่อซีรีส์ไม่ได้แล้ว แต่เนี่ย รถในซีรีส์ที่ออกมาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด หก แบบนะครับ ก็ตามนี้เลยเนาะ มี พี วัน ด้วย แล้วก็มีคันอื่นๆนะ Ford จี ที มี Porsche เก้าสามสี่ แล้วพวกนี้แหละ หนึ่งในนั้นก็จะมีคันนี้นะครับ เป็น Lamborghini Huracan แอล พี หกสองศูนย์ สอง Super Trofeo นะ เป็นอ่า Huracan เวอร์ชันสนามแข่งนะครับ เป็นเวอร์ชันรถแข่ง ซึ่งคันนี้ Hot Wheels ทำออกมาเป็นสีทองนะครับ สวยมากๆ เป็นทองแบบดูดิ เป็นทองเป็นประกายมากนะครับ สวยจัด แล้วตัวลายข้างรถนี่ทำออกมาได้ดีนะ เขียนว่า Lamborghini นะ เบอร์หก แล้วก็มีโลโก้ Hot Wheels ด้านบนเลขหกด้วย โคตรเฟี้ยว ส่วนด้านหลังก็เป็นประมาณนี้เลยนะ ดู สปอยเลอร์โคตรใหญ่นะ ตามสไตล์รถแข่ง แต่ว่าน่าเสียดายที่เขาไม่ลงสีไฟท้ายมาเนาะ Hot Wheels ไม่ค่อยชอบลงสีไฟท้ายเท่าไหร่ เออ แล้วก็ด้านหน้าดูลายด้านหน้าทำออกมาสวยมากเลยนะ ลงสีไฟหน้ามาค่อนข้างครบนะครับ มีโลโก้ Lamborghini ก็ลงสีมาด้วย เล็กๆตรงนี้นะ เออ โคตรเฟี้ยวโดยรวมสวยมากครับคันนี้ เออ ล้อสีดำก็เป็นดำแบบดำเงาด้วยนะ เพิ่มความโหดเข้าไปอีก เออ สวยสวยสวยสำหรับคันนี้สวยมากนะครับ อืม คันนี้รู้สึกจะเป็นเบอร์หกของซีรีส์นี้นะ อย่างที่บอกไปมันจะมีออกมาหกคันนะ คันนี้เป็นเบอร์หก เป็นประมาณนี้ สวยจัดนะครับ โอเค ไปดูคันต่อไปกันเลยดีกว่า คันต่อไปนี่ คันนี้ก็จะเป็นเอ่อ Ford Performance Supervan โฟร์ นะครับ ก็อันนี้เป็นรถไฟฟ้าของทาง Ford ซึ่งมาในรูปลักษณ์ของรถตู้ แต่ว่าพละกำลังนี่มหาศาลมากนะครับ คือโคตรแรงนะ เห็นเป็นหน้าตารถตู้แบบนี้ ของจริงคือโคตรแรงนะครับ อืม เป็นเหมือนรถที่แบบ Ford ทำออกมาปั่นๆมั้ง เออ คืออยากให้หน้าตาด้านนอกมันดูรถตู้นะ แต่ performance ข้างในคือแรงโคตร ตอน Supervan gen แรกๆเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ธรรมดานี่แหละ แต่เหมือน gen หลังๆเนี่ยจะใช้เป็นไฟฟ้าแทนแล้วนะครับ อืม ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่โคตรแรงนะ ต่างจากหน้าตามากๆเลย หน้าตาจะดูเป็นรถตู้เนาะ เออ แต่จริงๆแล้วโคตรแรงแบบแรงระดับ hypercar เลยนะ โคตรโหด ซึ่ง Hot Wheels ก็ทำคันนี้มาได้ค่อนข้างสวยเลยนะ รายละเอียดค่อนข้างดีเลย รู้สึกว่าตอนนี้น่ะ ณ วันที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ทำออกมาหลายสีแล้วเนาะ แต่อันนี้เป็นคันแรกที่ผมเพิ่งได้มาเนาะ ก็จะเป็นสีขาวนะ ลาย Ford ด้านข้างนี้เลยนะ Ford Pro Productivity Accelerate นะครับ เป็นสีขาวแล้วก็มีลายเทาๆเป็นกราฟิกสีเทาๆนะอยู่ข้างรถ แล้วก็อันนี้ด้านหลังนะ ด้านหลังเป็นสีน้ำเงินครับ โอ้ ลงสีมาสวยเลยนะ ลงสีมาค่อนข้างครบเลยนะ ตัวลายกราฟิกต่างๆ โลโก้ Ford ด้านหลังก็ลงสีมานะครับ สวยจัดเลย แต่ว่าในส่วนของด้านหน้าเนี่ยจะดูโล้นๆไปนิดนึงนะ ไม่ลงสีเลยมาเลยนะ เป็นขาวๆเรียบๆแบบนี้ ซึ่งจริงๆไฟหน้ามันก็ค่อนข้างเล็กนะ เป็นทรงแบบเรียวยาวแบบนี้เนาะ อาจจะลงสียากก็เลยไม่ลงสีมาซะเลยนะ Hot Wheels <laughs> นะครับ จะโล้นๆนิดนึงด้านหน้า แต่ก็สวยนะ โดยรวมคือสวยเลยนะ โมเดลคันนี้สวยมากนะ ตัวลายด้านข้างเนี่ยลงสีมาค่อนข้างสวยเลยผมชอบมาก อืมโดยรวมรายละเอียดเป็นประมาณนี้นะสำหรับคันนี้ Ford Supervan โฟร์ นะครับไปดูคันต่อไปกันเลยดีกว่าคันต่อไปก็จะเป็นนี่คันนี้เลยนะทรงมันจะดูการ์ตูนการ์ตูนนิดนึงนะแต่จริงทรงแบบนี้มีเป็นรถจริงๆนะเป็นรถแข่ง drag นะครับเป็น Mustang Funny Car นะเป็นรถแข่ง drag Funny Car คือทรงมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะของจริงก็ทรงหน้าตาแบบนี้แหละเดี๋ยวผมขึ้นรูปของจริงให้ดูเนาะเออคือ Funny Car มันจะทรงประมาณนี้อยู่แล้วซึ่งอันนี้เป็น Funny Car ของ Ford Mustang นะครับนี่เห็นไหมหน้าตาส่วนของ Mustang ที่เราพอจะดูออกอยู่ก็คือด้านหน้าครับผมยังดูมีความเป็น Mustang อยู่เนี่ยไฟหน้าแล้วก็กระจังหน้าที่มีรูปม้านะครับเออที่ดูเป็น Mustang นะที่เหลือไม่มีอะไรเป็น Mustang เลยเป็นทรง funny car ปกติอืมซึ่งอันนี้ผมซื้อมาเพราะลายเลยนะลายรถมันสวยมากนะครับเป็นลายแบบดูดิเป็นลายเหมือนเป็นลายไฟนะครับแล้วก็มีหน้ามังกรเนี่ยเห็นปะ เออเป็นลายมังกรโคตรเฟี้ยวนะครับ ลายสวยมากอันนี้ ซื้อมาเพราะลายสวยเลยนะแล้วก็รถแข่ง drag ที่เป็นรถแข่ง funny car เนี่ยผมก็มีไม่กี่คันเนาะอยากจะมีเพิ่มก็เลยเออเอาคันนี้มาเนาะลายก็สวยด้วย ก็เฟี้ยวแต่ข้อเสียเลยคือสีมันอาจจะดูการ์ตูนไปนิดนึงนะเนี่ยดูสียงสียางเนี่ยสียางทำมาเป็นสีชมพูเชียวจริงๆมันควรจะเป็นยางสีดำเนาะถ้าเป็นรถจริงทำมาเป็นยางสีชมพูเลยเนาะมันก็จะดูแฟนตาซีไปนิดนึงดูดิใต้ท้องรถก็ทำมาเป็นสีแบบสีเขียวๆโอ้สีฉูดฉาดมากครับคันนี้เออกระจกเป็นสีม่วงคือคันนี้สีจะออกแฟนตาซีนิดนึงนะแต่ลายสวยนะทำกราฟิกมาได้สวยนี่ดูด้านบนนะด้านบนก็สวยเห็นปะ เออหลังคามีรูปตัว วี ด้วยไม่แน่ใจว่าหมายความว่าอะไรเหมือนกันโอเคเป็นประมาณนี้นะสำหรับคันนี้จบกันไปแล้วนะสำหรับการเปิดกล่องให้ดูทุกคันนะครับก็โอ้โหหลายคันเลยนะคลิปนี้มีกี่คันไหมเนี่ยขอนับก่อน อ่ามีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็คันนี้นอกแพ็คนะครับคันที่เจ็ดผมชอบคันนี้มากเลยถ้าพูดถึงเรื่องรายละเอียดความสวยงามเนี่ยผมว่าคันนี้น่าจะสวยที่สุดนะเพราะว่าแพงสุดด้วยถึงไม่ได้แกะกล่องมาดูก็รู้นะครับด้วยความเป็นแบรนด์ Mini จี ที รู้อยู่แล้วว่ามันสวยถ้าสวยรองลงมาจากในคลิปนี้ก็จะเป็นคันนี้แหละคันนี้สวยมากนะครับรายละเอียดค่อนข้างดีส่วนคันอื่นที่เหลือก็สวยนะครับแต่อาจจะสวยไม่สู้สองคันนี้เนาะเออแต่สวยเหมือนกันสวยเหมือนกันชอบทุกคันเลยก็เป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้สำหรับการมาแกะกล่องรถโมเดลที่ผมสั่งมาให้ดูกันเนาะซึ่งถ้าใครชอบคันไหนเป็นพิเศษก็สามารถเม้นพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่นอะไรให้ดูอีกหรือจะมาแกะกล่องอะไรให้ดูอีกก็ฝากติดตามมาด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า